สวัสดีครับ วันนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ ทีนี้มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งถ้าคุณเรียนไฟฟ้า การอินทิเกรตอินทิเกรตเป็นไหมแค่นั้นแหละนะฮะ อินทิเกรตเนี่ยนะถ้าเกิดเราทำการอินทิเกรตเนี่ยง่ายๆนะครับทำการอินทิเกรตแบบง่ายๆเลยก็คือ อินทิเกรต อินทิเกรตนะครับ ถ้าเราเจอกันอินทิเกรต x dx เนี่ยง่ายก็คือได้ x กำลังสอง ส่วน 2 บวกกันกับ c นะครับคือค่าคงที่ อันนี้ง่าย อันนี้เขาเรียกว่าการอินทิเกรตแบบฟังก์ชันพหุนามธรรมดา นะครับ เป็นตัวแปรเดียว แต่ถ้าเกิดคุณทำการอินทิเกรตแบบนี้แหละครับ เนี่ย ที่เจอในฟิสิกส์บ่อยนะครับ ตรงนี้เลย นะครับผมจะอธิบายให้คุณดู นะถ้าเราอินทิเกรต1ส่วนตามจริงเขาเขียนอย่างนี้นะ ถ้าต่างประเทศเขาจะฮิตกันอย่างนี้เลย x กำลังสองบวก b ยกกำลังเอา d ยกกำลังเอาอะไรดี เอา a ยกกำลังสองนะครับได้อะไร นะครับ อันนี้ นะครับนี่จำเป็นมากนะครับเราจะได้อะไรครับ ส่วนใหญ่ให้จำสูตรลัดนะ แต่ทีนี้เราก็รู้ไว้นะครับ ว่า อินทิเกรตนะครับ1ส่วน square root x กำลังสองบวกกันกับ a กำลังสองเนี่ย เปรียบประดุจเหมือนเราอินทิเกรต sec เซตา d เซตา แต่ผมจะต้องอธิบายว่าเซตามันคือมุมของอะไรอะไรอย่างนั้นนะครับเรามาเริ่มพิสูจน์กันเลยนะครับ เจอแบบนี้ครับคุณก็ต้องทำการวาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับสามเหลี่ยมขึ้นมา เนี่ยสามเหลี่ยมขึ้นมา ถ้าตอนนี้ผมให้เป็นมุมเซตา นะครับ สามเหลี่ยมต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับไม่ใช่ว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยไม่ได้นะครับ ซึ่งด้านนี้ผมให้เป็นด้าน A นะครับด้านนี้ผมให้เป็น x ส่วนตัวนี้ก็คือ square root เลยครับพีทาโกรัสธรรมดา x กำลังสองบวกกันกับ a ยกกำลังสอง นะครับ นะอันนี้คือคุณต้องทำโจทย์มาบ่อยแล้วนะคุณจะมองออกเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดผมใช้เอกลักษณ์ตัวหนึ่งนะฮะนะผมจะไม่ให้มันเป็น square root x กำลังสองบวก a กำลังสองผมต้องใช้เอกลักษณ์อะไรครับ ไซน์ไม่ได้ครับ ถูกไหมฮะเพราะว่า ทำไมถึงไซน์ไม่ได้ล่ะครับไซน์เนี่ยมันเกิดจากข้ามฉากคือข้ามแล้วส่วนด้วยตัวนี้ซึ่งผมไม่อยากได้องค์ประกอบของตัวนี้ครับผมอยากได้ a กับ x ดังนั้นผมจะใช้ tangent ครับ tan เซตา tan เกิดจาก ข้ามชิดนะครับข้ามก็คือ a นะข้ามก็คือข้ามมุมฉากเนี่ย a ชิดก็คือด้านประชิดมุมฉาก ก็คือ a ส่วน x ครับ นะผมย้ายข้างขึ้นไปเนี่ยนะครับผมจะได้ว่า อะไรครับ เชื่อไหมทำแบบเนี้ย เสียเวลามากนะครับ เสียเวลา นะครับ คืออย่างนี้ถ้าใครทำโจทย์เยอะเขาจะรู้เลยตัวนี้ควรจะมาเป็น a ตัวนี้ แล้วควรจะเอา x ไปตรงนี้ ตามจริงทำแบบนี้ก็ได้ครับไม่ผิดกันไม่ผิดนะครับเพราะอะไร เพราะอย่างนี้ ผมอยากจะได้ a ถูกไหม ผมอยากจะได้ที่มันติด a ดังนั้นผมย้าย x ขึ้นไป x ก็จะกลายเป็น a ส่วน tan เซตามันไม่สวยไง นะผมอยากให้ tan แปะอยู่ตรงนี้เข้าใจไหมฮะผมไม่อยากให้ tan อยู่ด้านล่าง นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณให้ tan อยู่ด้านล่างคุณไปแปลงเป็น cot นี่มันจำเอกลักษณ์ยุ่งยากเราจำอย่างนี้พอ นะครับนะจุดมุ่งหมายคืออยากจะให้ tan มันติดกับ a เลยไม่เป็นตัว ส่วนนะครับ ไม่เป็นตัวส่วนดังนั้นผมกลับแล้วนะตัวเนี้ย ก็จะกลายเป็น x ส่วน a ได้ละ x ส่วน a นะครับ ข้าม ชิด ข้ามคือ x ชิดคือ a นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า นะครับได้ว่า x ต้องเท่ากับ a tan เซตานี่สิ่งที่เราได้ละ นะครับสิ่งที่เราก็เอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้ครับมาใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้ให้ได้นะครับ ใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะก็จะได้x ส่วน square root ครับ x กำลังสองก็คือ a เราแทนเข้าไปนะ a tan ต้ากำลังสองบวก a ยกกำลังสอง นี่ หางรูทต้องทำให้มันหมดนะครับ นี่ เราก็จะได้อินทิเกรตนะครับ1ส่วน นะตัวนี้ก็แจกแจงก็เป็น a กำลังสองแทนกำลังสองนะครับผมจะดึง a ออก เนี่ย คุณไม่งงนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมนำ a spread เข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็น a กำลังสองแทนกำลังสองนะครับแล้วก็เป็น a กำลังสองมันจะได้อย่างนี้ พูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าผมอยากให้มันจัดรูปเอกลักษณ์ได้นะครับให้มันได้จัดในรูปเอกลักษณ์ได้ ทีนี้ dx คืออะไรฮะ dx ก็คือเราเอาสมการนี้มาทำการ difference นะครับ dx ได้เลยครับ a คือข้างที่จับออกหน้า diff ก็ d tan theta d เซตเดี๋ยวนะ ตัวนี้ dx ได้ diff tan ได้เลยครับ diff tan ได้ sec กำลังสอง เซตา d d เซตา นะครับก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับใส่เข้าไป a ตา นะครับ ทีนี้ในกรณเนี่ยเราสามารถเอา a กำลังสองได้เพราะเป็นรากที่2นะครับ ก็จะได้ อินทิเกรตนะ a sec กำลังสองเซตา d เซตา ส่วน a นะครับ นะพอผมจับออกทีนี้คุณเห็นตัวนี้ไหม เห็นบอ ตัวนี้ คือเอกลักษณ์อะไรครับเอกลักษณ์ sec กำลังสองผมทบทวนเอกลักษณ์ให้คุณนะ sec กำลังสองเซตาเท่ากับ tan กำลังสองเซตาบวก1นะครับ ผมก็จะได้นะครับ square root sec กำลังสองเซตา ในนี้นะครับซึ่ง sec กำลังสองเซตาเนี่ยนะครับผมสามารถเอาออกจาก root ได้เลยก็จะกลายเป็น sec เซตาธรรมดา ครับทีนี้คุณจะเห็นว่าอะไรตัดกันได้ครับ a ตัด a sec ตัด sec ก็จะเป็น เท่ากันกับอินทิเกรตนะครับอินทิเกรต sec ตานี่คือการพิสูจน์ที่มานะครับ ทีนี้คุณจะใส่อย่างเงี้ยผิดนะผิดเลยนะครับจะตอบแค่นี้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะเซตาเราเป็นสิ่งที่เรานิยามขึ้นมาเองนะครับเราจะต้องตอบในรูปที่เป็น x กับ a อยู่ในนั้นด้วยนะครับเราก็ต้องจำมันว่าอินทิเกรต sec เซตาเท่ากันกับสูตรครับคืออะไรฮะ ln absolute sec เซตาบวกกันกับ tan เซตาบวกกันกับ c ในกรณีที่ไม่เป็นการอินทิเกรตจำกัดขอบเขตนะครับ ทีนี้ sec คืออะไรครับทีนี้เราดูนะ sec ครับ sec ก็คือเกิดจาก ส่วนกลับของ cos ชิดข้าม ผิดนะครับ คืออย่างนี้ หนึ่งเราต้องรู้ cos ก่อนเพราะ sec คือส่วนกลับของ cos cos คืออะไรครับชิดฉากชิด ฉาก คุณไม่งงนะชิดฉาก แต่ sec มันคือส่วนกลับของ cos ต้องเป็นฉาก ชิด ก็เป็น square root x กำลังสองบวก a กำลังสองส่วนด้วย a นะครับ X กำลังสองบวกกันกับ a กำลังสองส่วนด้วย x บวกนะครับ tan ก็เกิดจากข้ามชิดข้ามก็คือ x ชิดก็คือ a เฮ้ยเดี๋ยวนะx a เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว Tan x ส่วน a นะครับ x ส่วน a นะครับ ตัวนี้ต้องเป็น a นะโทษที a นะครับโทษที เพราะอะไร เพราะว่า ตัวนี้มันคืออะไรครับ มันคือ sec ถูกไหม ตัวนี้คือ sec ใช่ไหม sec มันคือส่วนกลับของ cos มันต้องเป็นอะไรครับ square root x กำลังสองบวก a กำลังสองส่วนด้วย a นะครับตัวนี้ได้ตัวนี้ออกมาแล้วบวก4นะครับ ก็จะได้ ln นะครับ นี่รวบได้ รวบส่วนได้นะครับ ทีนี้ ใช้สมบัติของ ln นะก็คือของ log เลยแล้วว่าได้นะครับ ถ้าเป็นหารกันอย่างเงี้ยเราสามารถทำเป็นให้มันลบกันได้นะครับผมทบทวนสูตรให้คุณนะ ตัวเนี้ย ln a ลบ ln b ต้องเท่ากับ ln a ส่วน b นะครับ คำว่าสมการคือการเทียบเท่า คุณก็เอาตัวนี้ ไปเป็นตัวนี้ได้ เอาตัวนี้กลับมาเป็นตัวนี้ได้ ดังนั้นผมจะเอาจากฝั่งนะครับ ฝั่งขวามือไปเป็นซ้ายมือนะครับ เพื่อจะเป็นลบกัน นะครับ ln absolute square root x กำลังสองบวก a ยกกำลังสองบวก x ลบ ln a บวก c นะครับ ทีนี้ผมจะให้ก้อนเนี้ย นะครับ เปรียบประดุจเหมือนค่าคงที่ชนิดหนึ่งขึ้นมา ซึ่งผมให้เป็น c c ใหญ่เลยแล้วกันนะครับ นะ ผมก็จะได้ว่าเท่ากับ a กำลังสองบวก x อย่างนี้ นี่ไง นะครับ เพราะว่า a ยังไงมันต้องเป็นจำนวนจริง มันต้องเป็นตัวเลขอยู่แล้วล่ะ ln ตัวเลขก็ต้องเป็นตัวเลข โดย a ไม่เท่ากับ0นะครับ เพราะว่า ถามจริงๆนะ ถ้าเราวาดรูป เป๊ะซะขนาดนี้ถ้า a เป็น0เป็นไปได้ไม่ได้ นะครับ มันจะต้องมีขนาดที่เป็นตัวเลขที่มีค่าบวกอยู่แล้วนะ เวลาไปทำในฟิสิกส์มันก็จะมี part ไฟฟ้านะครับ ให้คุณใช้สูตรพวกนี้ต้องเก๋าตรงนี้ได้นะครับ นะฮะ อันเนี้ยให้ใช้ให้เป็นนะครับ ส่วนนี้ก็สำคัญนะครับ ลองทบทวนดูครับนะ